เพื่อสร้างมหานครแห่งความปลอดภัย กรุงเทพมหานครวางแผนการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในระยะยาว ด้วยการก่อสร้างอุโมงค์ระบายน้ำใต้คลองบางซื่อ จากคลองลาดพร้าวถึงแม่น้ำเจ้าพระยา อุโมงค์ยักษ์นี้มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้า เมตร และยาว หกจุดสี่ กิโลเมตร กำหนดแล้วเสร็จในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งจะแก้ปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญ ครอบคลุมเขตดุสิต บางซื่อ พญาไท จตุจักร ดินแดง และห้วยขวาง
วันนี้ก็ได้มาดูความคืบหน้าของโครงการสร้างอุโมงค์ยักษ์ใต้คลองบางซื่อกำลังเดินหน้าไปโดยดีนะครับ แต่ที่สำคัญคือเราก็ต้องจัดสรรงบประมาณใน จำนวนที่เพียงพอเพื่อที่จะให้งานของเรา เดินหน้าต่อไปอย่างราบรื่นครับ
รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร